สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็คือเนาะ เฮาก็ สิมาถ่ายคลิป เกี่ยวกับความในใจเฮานี่ที่มันค้างคามาโดนพี่น้องก็คือเนาะ เฮาสิถ่ายคลิปให้ ลองใจอ้ายคำแสงพี่น้องเป็น ครั้งแรกบ่ตามที่จื่อได้เป็น ครั้งแรกที่แบบเราสิถ่ายคลิปแบบนี้หั้นนะเพราะว่า ในแต่ละคลิปมา มันก็อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำนะ มันก็สิมีอ่ะต่อเรื่องของเราเด้อมันก็สิมีแบบ ก็สิสิได้เว้าในหลายคลิปอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันเป็นแบบ เว้าแบบ เว้าดินแกมอีหลีเนาะก็คือเนาะ คลิปเก่าหั้นแหละ อันนี้ก็บ่แม่นว่า เอา อิสัง เขาเอิ้นอิหยัง เลียนแบบเออบ่ได้เลียนแบบสาวอลิตาเด้อพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้นี่เราคิดในใจตั้งแต่โดนเติบแล้วเนาะแต่ตั้งแต่คราวเรียนพู้นแหละว่า เออคันเขาเลือกเรานะสิให้เขา ลบคลิปเก่าหั้นนะเกี่ยวกับผู้สาว คนใดก็อย่างในที่ว่ามีผู้สาวหั้นก็อยากให้ลบเบิดหั้นนะเนาะ เพราะว่าเราก็เก็บ ไว้ในใจมาโดนหั้นนะ เพื่อความสบายใจเนาะเราก็สิลองลองใจอ้ายคำแสงอีกเบิ่งพี่น้อง สิลองถามว่า เอ้ออันนั้นอันนี้แหละแต่ว่า ย้านรู้ตัวเนาะตอนนี้ก็เพิ่นเล่นเพลงอยู่ <coughs> อยู่หน้าบ้านพี่น้องเว้าดังหลายก็บ่ได้ ก็คือเนาะ บ่รู้ว่าสิกล้าหรือบ่ เราก็สิลอง พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคลิปนี้ห้ามดราม่ากันเดะพี่น้องเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกเนาะ เราก็อยากเออปลดปล่อยแหน่บ่อยากให้คิดไว้ผู้เดียวหั้นนะ มันมันก็บ่มีหยังหลายดอกแต่ว่ามันแบบ มันคาอยู่ในนี้ มันคาอยู่ในนี้พี่น้องมันแบบเราเฮ็ดหยังมันก็ลำบากหั้นนะ แต่ว่าร่างกายนี่บ่ปานใดแต่ว่าหัวใจ อื้อ คือสิรู้ดีก็บ่มีผู้ใดแบบ มักบ่มักดอกแบบ ผู้ผู้เราไปยุ่งกับเขาหั้นนะกับคนอื่นหั้นนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องมาลุ้นกันพี่น้อง ว่ามันสิเป็นไปตามแผนหรือบ่ เพิ่นก็บ่รู้ดอกแต่ว่าเราก็ สิลองแอ๊บๆเอาว่าเอ้อ คันถามก็สิว่าถ่ายคลิปอิหยังก็ถ่ายคลิปว่าทำ ชีวิตประจำวันนี่ล่ะมั้ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่าสิมีข้อบ่ายเบี่ยงอิหยังหรือบ่ไป ย่างถ่ายคลิปยาวกันเลยพี่น้อง กล่องงามมาดิ เอ้ยเวียนหัว เฮ็ดมาหยัง อ้าย สบายดีไหม
สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทาย
หัวนมอีก
สบายดีเด้อพี่น้องมานั่งเล่นกีตาร์อยู่หน้าบ้านพี่น้อง
เออซ้อมเพลงตัวเองอยู่บ่นี่
ใส่เสื้อก่อนพี่น้อง
<laughs>
แม่น
ย้านบ่เห็นหัวนม ย้านผู้ชายเห็นหัวนม
เดี๋ยวเขาสิขี้เดียด
<laughs>
เขาสิขี้เดียดหัวนม
ขี้เลียอะดิน้ำบ่อาบ เดี๋ยว ขออนุญาตดึงกล้องเฮ้ยดึงแนวใดนี่ เฮ้ย
ใส่เสื้อกับพี่น้อง
เฮ้ยดึงให้แหน่ ดึง ดึงขามันออก
เบิ่งเบิ่ง
เออ กลับมา เออ โอเค
อ่ะสวัสดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเนาะกราบทักทายสวัสดีพี่น้อง
อืม
เฮ็ดอิหยังอันนี้
มื้อนี้ก็ ถ่ายคลิปแบบประจำวันหั้นแหละเนาะพี่น้องมันบ่มีอิหยัง <laughs> เออ
อิหยังล่ะประจำวัน
ประจำวันก็คือ โอ้ยเสียงรถ ก็คือพี่น้องมื้อนี้หั้นเราเฮ็ดอิหยังแหน่ แล้วก็แต่เช้ามานี่เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยก็ตกแลงมานี่ก็มาเบิ่งผัวดีดกีตาร์พี่น้อง <laughs> เอ้า ให้ เอฟ ซี แหน่จักเพลง
เอาเพลง
ฉันคงได้ พอแหละมันสิติดลิขสิทธิ์
เอาเพลงใหม่เขาเลยเนาะ
เพลงใหม่เลยบ่
เพลงใหม่เขาเลยเหรอ
มันสิดีบ่
คลิปเดียวจบพี่น้อง
บ่
มันค่ำเลย กาซ้อมซ้อมไว้พี่น้องเนาะมีเพลงเพลงหนึ่งว่าซั่นซะ
อะฮะ
เดี๋ยวสิมาฮ้องให้ฟังเลยพี่น้องเนาะเพลงอ่า
อะฮะ
แต่งห้องสองคนนี่แหละ เดี๋ยวสิ
ก็
กะว่าสิอันนั้นแหละพี่น้องถ้าว่าติดหูติดอันน่ะคือๆอะนะก็แม่นบอกแน่พี่น้องสิไปเฮ็ดบีทเนาะสิเฮ็ดดนตรีซั่นซะเนาะ
เสียงรถยามแลงก็ได้ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาขนไม้ติ้วมาขายเนาะ เขาตัดไปตัดไม้ติ้วไม้บกมาขายพี่น้อง อ่า
คลิปนี้ก็คืออิหยังนี่ เอาเพลงก่อนวะมามามา
เออ ก็ถ่ายอันนั้นประจำวัน เออ อันกวนอันนี้ มึงมาสิหนีไปให้นี่ อะ เกิด มา เออ เกิดมาได้ฮักกันก็ดีใจได้เด้ยสิจื่อได้เฮ้ย เกิดมาได้แค่ฮักกัน ก็ดีแต่ได้อิหยังประมาณนี้แหละสิจื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่จื่อเนื้อเพลงตัวเองพี่น้อง <laughs> แต่ เพราะว่าบ่ได้ซ้อมโดนเนาะ
อิหยังวะ ลืมละ
เกิดมา อิหยังแบบประมาณนี้แหละบ่จื่อพี่น้อง เดี๋ยวต้อง สิแชตไปถามหลานอีกเนาะ นี่ๆฟังกัน
เอาอันนั้นเลยอาดเลย
ดาดา เฮ้ยซึ้ง
เสียงรบกวนก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านก็ติดถนน อาจเป็นเพราะพรหมลิขิต
ตัดเอาเลยแม่นบ่
เฮ็ดให้ใจสองเราผูกพัน ได้ใกล้
ข้อยอายนะเฮ้ย
ได้ร่วมสัมพันธ์ฮักกันยืนยาวโอ้ยสิฮ้องเพลงนี่สิพังอยู่บ่ล่ะ
เฮ้ยข้อยอาย เฮ้ยข้อยอาย เอาฟังฟังก็ฟังซั้น
อ้าว มันสิเป็นไปแนวใดล่ะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาขอโทษเฮ้ยขอโทษอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
อาจเป็นเพราะพรหมลิขิตเฮ็ดให้ใจสองเราผูกพัน ได้ใกล้ได้ร่วมสัมพันธ์ฮักกันยืนยาว
น้องก็ดีใจได้ที่มีอ้ายฮักมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตน้อง ให้มาเป็นเจ้าของหัวใจสิรักษาไว้มอบใจให้ครอบครอง ชีวิตน้องขึ้นอยู่กับอ้าย
อ้ายฮักคนนี้
น้องฮักอ้ายได้สองเฮาร่วมใจสร้างฝันให้มันฮอดฝั่ง
สิคอยรักษาน้องไว้
ส่วนน้องคนนี้ก็จะมีแค่อ้ายคนเดียวสิบ่แบ่งใจไปให้ไผสิฮักเพียงเจ้าน้องสิเอาหัวใจให้อ้ายบ่ให้ผู้ใด
หากมื้อใดมื้อหนึ่ง
ฮักมือ <laughs> บ่จื่อเนื้อเพลงพี่น้อง
มีปัญหากันอ้ายพร้อมสิให้อภัยสิคอยหักห้ามใจอ้ายไว้ให้ดี
น้องฮักคนนี้
อ้ายฮักน้องหลา
หมดกิน
ย
สองเฮาร่วมใจหมด
สอง ฮ้องดีๆ
ฮอดฝั่งสิค ฮักเธอเอาฮ้องไปฮ้องมามันลืมเลยพี่น้อง เจ้าก็ช่วยข้อยแหน่ติเออ
ให้ดี
ส่วนน้องคนนี้
น้องคนนี้
ก็จะมีแค่อ้ายคนเดียว ส่วนน้องคนนี้ ก็จะมีแค่อ้ายคนเดียว อ่ะตบมือตบมือ อ่ะอ่ะ เอา ม่วนบ่พี่น้อง ก็
ม่วนแม่ช่างจังแม่ฮะ
<laughs> มันบ่ได้ฮ้องโดนพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแล้วก็เขินแหน่นะแบบแบบบ่เคยฮ้องใส่กล้องหั้นนะมีแต่แบบฮ้องแต่ยามเมาพี่น้อง <laughs> ยามเมานี่ฮ้องเก่งเก่ง เพราะว่าคันฮ้องแบบถ่ายกล้องเอากล้องถ่ายไว้แล้วก็ฮ้องนี่มันอายมันเขินแบบ คือมีคนอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง ก็คือเนาะ ผัวข้อยก็ฮ้องม่วนได้พี่น้อง
สิปล่อย บ่แม่นว่าสิปล่อยนะสิอันนี้อิหยังสิอัปลงให้ฟังก่อนพี่น้องว่าเป็นจั่งใดมันก็
อืม
อึกกระวนแหน่ซมแซววนแววแหน่
เอ่อ อิหยังซุ่มแซววนแวว
มันหลายอย่างพี่น้องเนาะมันเสียงรถเสียงรางพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวมื้อหน้าเราจั่งสิมาเล่นดีดีให้ฟังเนาะ
ก็คือแบบมี เอฟ ซี เนาะ เฮ้ย เขาแชตมาหาข้อยว่า ให้อยากให้
ไปเที่ยวทะเล
เออ อยากให้ไปเที่ยวทะเล
เออไปติ
บ่
อ้าวอยากไปทะเล
เอาเอาความในใจข้อยเองซะอะซั้นบ่บ่บ่ให้ เอฟ ซี ดอก ข้อยขออย่างหนึ่งได้บ่
เออสำหรับเมียเนาะขอสิบอย่างพู้นแหล้ว
ห้ามกลับคำ
เออ
ลบคลิปเจ้ากับผู้สาวเก่าได้ไหม
ในไสมีคลิปกับผู้สาวเก่า
ผู้ใดที่เป็นผู้สาวหรือว่าบ่เกี่ยวข้องหยังกับสายเดือนเกี่ยว โอ๊ย ลบได้ไหม
ป๊าด มีคนอื่นแม่นลบแล้วบ่
คนเดียวหั้นแหละ
ในคลิป คนเดียวไผอยู่ในไสอะ
<laughs> เอาซั้นบ่ เอาแม่ลบแม่เดะ เอามาโทรศัพท์ค่ะ เจ้าสิลบให้อยู่บ่คะว่า
โทรศัพท์บ่มีเน็ต
เอามาข้อยสิเปิดให้
เปิดอิหยังอีก
เปิดฮอตให้
แบตมันก็เบิด
เอาของข้อยนี่เอาของ
บ่มีแบต
เอาของข้อยนี่เอา เอาดของข้อยนี่อะ
เออยังอยู่ เอาเปิดมานี่ เผื่อเมียเฮ็ดได้เบิดนะเผื่อเมียเนาะ
จะบอกเมื่อกี้นี่คือว่าแบตเบิด
<coughs> บ่ข้อยบ่คิดว่ามันแบตเบิดข้อยนั่งต่อกีตาร์คือว่า
เอ้ยเอาเปิดฮอตให้
มันตาฝาด
เอา เอ้าให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนี่เอ้าเดือน
เออสิบันทึกให้เบิ่งก็ได้บ่บันทึกดอกอันนี้เอาอันนี้แหละมันสิเห็นได้ง่าย
บ่บ่ได้บ่ได้นอนไห้ติมื้อแลงนี่
ให้ลบคลิป
เออบ่ได้ไห้ติมื้อแลง
ให้ซังเนาะเราก็มีเมียผู้เดียว
ย้านว่าเสียดาย
โอ้
เอ้
สิไปเสียดายแม่
อี
ลบก็ลบ
ทำอิฐหั้นเราเราก็บ่ได้ขอหรอกพี่น้องบ่อยากขอหรอกแต่ว่าเขาบ่ลบจักเทื่อเนาะก็เลยอยากอยากให้มันเบิดไปหั้นนะเพราะว่าคลิปเก่าน่ะมันมันอิหยังมันขึ้นฟีดใน
เออ
YouTube NongLat หั้นนะมันเห็นแล้วมันแบบ
ขึ้นฟีดขึ้นฟีด
<sighs> เออขึ้นฟีดก็ฟีดอะพี่น้องฟีดแล้วมันมันหึนเลยเนาะบัดนี้ไม่มีใครชอบเลยใช่ไหม
เออแสดงว่าเจ้าเห็นภาพเก่าแล้วก็
เขาก็ หึง
เฮ้ยเอาแพงนะซะ
บ่ลบหั้นก่อนให้ลบก่อน
อ่าสิลบให้ <coughs> ทีนี้ก็ช้าๆพี่น้องโทรศัพท์จ้ะ
สิได้บ่ลบบ่
เน็ตช้าเลยพี่น้องเนาะ
ไปย่างไปพู้นไป
ไปพุ่นเด้คักแล้วโล
สาม บ่อนมันมีสัญญาณ
เอาจับเดี๋ยวสิลบให้เมียเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อย่าดอกสิ่งใดที่เฮ็ดให้บ่สบายใจก็สิบ่เฮ็ดสิอันนี้ออกคือสิ่งนี้นี่แหละเนาะบ่สบายใจก็สิลบออกให้
ค่ะ เฮ้ยแบบแบบสายตายังห่วงใยอีกนะ
ห่วงใยซะ
เฮ้ย
เบิ่งหาคลิปเก่าก่อน
เปิด
มันใกล้อีหลีพี่น้องเนาะประมาณมันสิบ่คลิปที่เท่าใดวะจักเดือนที่แล้ววะนี่เด้อ
เจ็ดแปดเดือนมั้งยังสามเดือน
ปีนี้ยัง
เจ็ดแปดเดือนพู้นแหละไปอีกท่าเบิ่งนำกันพี่น้องท่าว่าคลิปใดลบบ่เบิดมาเลยคอมเมนต์มาเลยพี่น้องให้ เอฟ ซี เป็นหูเป็นตาซอยกันเด้อพี่น้องว่าอ้ายคำแสงสิเฮ็ดได้คือเว้าอยู่บ่พี่น้อง
สำหรับคำแซงมันก็เป็นแค่คลิปแต่ว่าถ้าเมียบ่สบายใจก็ลบออกให้มันบ่ได้ยากนะลบคลิปอะ
เออ ก็สำหรับเรามันเป็นความรู้สึกเนาะ
แต่ว่า ขอแต่มีเน็ต ขอแต่มีเน็ตมันก็ลบได้แล้วพี่น้อง
เฮ้ย
เนี่ยเบิ่งนำกันเนาะ
อันนี้อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอะ
หาก่อนจักอยู่แถวใดวะ
เจ้าก็แค่คลิปข้อยนี่ก็แค่ความรู้สึก
เออก็แค่ความรู้สึกคือกันนั่นแหละ
เฮ้ยแม่นบ่แม่นบ่เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าดโธ่พี่น้องเก้าเดือนนะยังบ่ทันได้มีอยู่
มีใด เดี๋ยวๆสิฮอดเด้อ ไปอีก
ยังเท่านี้ยังท่าหน้าหน้าแดง
นี่นะแถวอันนี้นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องใจฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
อื้อหือเนาะ
<coughs> พี่น้องข่อยใจฮ้อนแล้ว เอฟ ซี ข่อยใจฮ้อนแล้วนี่ได้ไป
<laughs> มี เอฟซี
อืม
ถ่วงอีกพี่น้อง
ไกลได้ยัง ไกลแล้วมั้ง สิไกลได้ไปอีกค่อยๆเลื่อนติเออเออค่อยๆแนวนั้นแหละเออ เออค่อยๆค่อยๆ ไปอีกไปอีก
ใกล้เลยพี่น้อง อันนี้ปีหนึ่งเลย
ไปอีกไปอีก <coughs> เดี๋ยวมันสิฮอดแถวนี้นี่ แถวนี้หันเด้หันเด้
ตัวนี้มันบ่เออตัวนี้บ่
เสียไหวยัง ทุกคลิปเลย
เออลบเนาะ นี่ลบพี่น้อง
เออ
เออลบไปแล้วคลิปหนึ่ง
ไปอีก ไปอีกยืนยาวนำกันเลยพี่น้องยืนหนึ่งนำกันเลยพี่น้อง
จู เธอตื่น อินเทอร์เน็ตกับปานนั้นพี่น้องโอ้ยเนาะ
นี่นี่นี่
เอออะ
หูแหละว่าพอจะจับกล่องให้กันฮั่น
ก็จะแค่คลิปเก่าพี่น้องเอ้ย
เออนี่นี่นี่จงไว้อีหยังกันนี่
อันนี้บ่ได้มีเด้
มี ได้ยินหอเสียง อืม เฮ้ย สิได
อ่าก็ลบพี่น้องมานั่งลบนำกันเนาะ
้ ได้แฟนดอกกันเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิได้ แจ้งประจำเลย
แจ้ง แจ้งอีหลอกนะแฟนคนฮะ
จับมาเห็นสองคนที่เลย เดี๋ยวสิลบเนาะพี่น้องสิไล่ลบเนาะแล้วก็สิได้อำลาพาจากเลยได้เพราะว่า ค่ำแล้วเนาะ คลิปคำแสงยังบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง
อันเด็กเสือเหลืองๆอันเด็ก
คลิปคำแสงมันค่ำแล้วเนาะก็มีแต่ว่าติดตามมาชมในคลิป NongLat ในพี่น้องแล้วก็ เป็นติดตามเป็นกำลังใจให้ คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ
นี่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 
เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ มื้ออื่นเราสิเดินทางเข้า
ใกล้ละมั้งนะ
นี่บ่ มื้ออื่นเราสิเดินทางเข้าปากเซเนาะพี่น้องเนาะเดินทางเข้าปากเซสิไปอุบลราชธานีเนาะ
ทำหล่อนี่ไพ่
สิไปอุบลราชธานีแล้วก็
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอยู่อุบลบ่
อยู่ อันนี้มีใครบ้าง
อันนี้ไปนอนนะครับ
แบบใจมันเต้นตึกตักตึกตัก
เฮาสิไปหาพี่ตามเนาะพี่ตูมตามอยู่ทางอ่าอุบลว่าซั่นซะเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันได้อันแน่ชัดอิหยังเรื่องเอกสารปานใดดอกพี่น้องเนาะแต่ก็ มื้ออื่นเราสิขึ้นไปเซมื้ออื่นเราสิเดินทางเข้า ช่องเม็กต่อเขตเนาะ ต่อเขตช่องเม็กพี่น้อง แล้วก็ อ่าสิได้ข้ามหาพี่ตามเราสิมาเอาอยู่หั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะไปติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง พี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเด้อว่า สิลบเบิดทุกคลิปบ่นี่
เบิดเบิดเบิด
มั่นใจเฮ้ย ถ้าบ่เบิดเด้
เอากะเลาะหาเบิดตัวได้บ่เบิดก็กลับมาลบใหม่
แหให้ให้ เอฟ ซี ว่าแนวใดถ้าบ่เบิด
ฮะ
ถ้าบ่เบิดให้ เอฟ ซี ว่าแนวใด
ให้ซีเมนต์มาบอกเนาะว่าคลิปใดก็สิกลับไปลบ
เฮ้ ย เห็นบ่ เฮ้ย
บ๊ายบาย
นี่ว่าไอ้คำแสงสิบ่เฮ็ดให้เสียใจอีกเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าต่อต่อไปเราสิเป็นแนวใดพี่น้อง กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย เฮ้ย
บ๊ายบาย